แล้วพรุ่งนี้ใครอยู่กับอีก
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแจกโปรโมชั่นกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็สำหรับสมาชิกนะคะที่ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็แวะมาทำสวยกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาแจกโปรกันนะคะ โปรเดือดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังสงกรานต์นะคะ คนไข้ไปเที่ยวกันมาเป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีค่ะ สมาชิกที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้หมอจะมาแจกโปรโมชั่นนะคะ ใครอยากได้โปรไหนพิมพ์เข้ามาเลยค่ะ แจกราคาพิเศษเลยนะคะ เริ่มจากโปรฟิลเลอร์ก่อนไหมคะ สวัสดีนะคะ คุณสุโยโย่นะคะ ใครที่สนใจโปรราคาพิเศษนะคะ ทัก inbox แล้วก็โอนจองนะคะ เอาจมูกพร้อมคางเลยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรแกรมนะคะ ผ่าตัดค่ะ แบบเขาเรียกว่าเทคนิคเกาหลีเลยนะคะ หลายๆคนรู้แล้วนะใช่ไหมคะว่าหมอนะคะ ก็ไปเรียนศัลยกรรมนะคะ ที่เกาหลีนะคะ แล้วก็อบรมมาแล้วทั่วโลกนะคะ ก็แจกโปรพิเศษนะคะ ของอเมริกานะคะ ใช้ซิลิโคนของอเมริกานะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อ่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากผ่าตัดนะคะ ก็มีการฉีดนะคะ ฉีดก็แค่ ห้าพัน บาทนะคะ ห้าพัน บาทก็สวยเลยนะคะ อยู่ยาวนะคะ หนึ่งปีถึงปีครึ่งนะคะ คุณเลอีบอกว่าคุณหมอไม่ไลฟ์มาหลายวันคิดถึงเลยนะคะ คิดถึงสมาชิกเหมือนกันนะคะ ก็หลายๆคนบอกว่าเวลาดูหมอไลฟ์สดแล้วเพลินนะคะ ก็ดูว่างๆก็นั่งดูนะคะ บางคนก็ดูทุกวันนะคะ ไปไล่ดูย้อนหลังนะคะ ก็มีเขาเรียกว่ามุกนะคะ มีมุกมาเยอะนะคะ เคสแก้สนใจโปรแก้นะคะ โปรเคสแก้ก็แจกให้นะคะ อยู่ที่ สองหมื่น บาทพอนะคะ ก็ราคาพิเศษสำหรับคุณหลิวเตอร์หัวนะคะ นี่เป็นพระเอกหนังเลยนะคะ หมอเกิดทันนะคะ หลิวเตอร์หัวนี่หมอเกิดทันนะคะ เด็กๆวัยรุ่นบางคนไม่รู้จักแล้วนะคะ หลิวเตอร์หัวคือใคร อันนี้คือบอกอายุของเรานะคะ เรารู้จักนะคะ ฟิลเลอร์ สองซีซี เอารุ่นไหนดีจ๊ะ ก็แจกโปรเลสเลนนะคะ สองซีซี หมื่นห้าพัน ค่ะ ร้านเปิดแล้วค่ะ คุณกิฟต์ วันนี้อยู่ที่คลินิกแล้วนะคะ แล้วก็โชว์นี่ดีกว่านะคะ เหมือนวันนั้นที่เราโชว์ไปนะคะ อันนี้หนูเอาแก้วน้ำออกให้พี่หน่อย สมบัติเราเยอะมากนะ สมบัติเราเยอะมาก เอานี้ออกหน่อยค่ะ กระจกแก้วนะคะ อ่า อ่ะเก็บหน่อยจ้ะ สมบัติเยอะมากนะคะ อ่าเราก็โชว์นะคะโชว์โชว์โถรางวัลของเรานะคะอันนี้เป็นเขาเรียกว่า เหมือนอะไรนะหอเกียรติยศนะคะอันนี้ก็แค่บางส่วนนะคะ หลายๆคนไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ อันนี้มันคือหลอดฟิลเลอร์ค่ะหลายๆคนเคยดูไหมคะอันนี้คือจูวีเดิมรุ่นใหม่รุ่นเก่าเราทิ้งไปหมดแล้วนะคะรุ่นเก่าเนี่ยจะไม่ได้จุกยางแบบนี้นะคะอันนี้มีจุกยางเพื่อให้แพทย์เนี่ยฉีดแล้วแบบ เหมือนเวลาเราเขียนหนังสือเราก็ใส่ปอกยางเข้าไปที่ด้ามดินสอนึกออกไหมคะดูหมอเอาไปเทียบเทียบได้กับเด็กเลยนะคะเห็นไหมคะ ไอ้จุกยางนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยจับถนัดมือเห็นไหมดูท่าดูท่าจับซะก่อนนะคะจับปุ๊บเข้ามือเลยนะคะเห็นไหมคะว่าอันนี้คือหมอมีความชำนาญมากนะคะจับปั๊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 บอ่าเห็นไหมคะอันนี้คือแบบว่า confirm ว่าฉีดเองฉีดเยอะฉีดจริงนะคะตัวนี้ก็เป็นรุ่นของเขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของอเมริกาคือฟิลเลอร์นั่นเองนะคะฟิลเลอร์นะคะ นี่นี่เลยนะคะเห็นไหมคะมันก็จะช่วยทำให้หมอนิ้วไม่ด้านนะคะเพราะว่าตัวยางตรงนี้มันก็เขาเรียกว่า support นิ้วดีนะคะฉีดง่ายฉีดสวย ถนัดนะถนัด แต่ละสีก็คือแต่ละรุ่นนะคะเห็นไหมคะเรามีทุกรุ่นทุกสีเลยนะคะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้เยอะนะคะแต่ทิ้งไปหมดแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ชอบทิ้ง <laughs> ชอบทิ้ง เห็นไหมคะมีหลากสีสันเลยสวยงามนะคะมีสีม่วงสีเขียวสีชมพูสีเทานะคะอันนี้ก็ เป็นบอกนะคะบอกบอกรุ่นนะคะ โปร เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสาขาปิ่นเกล้าเข้าร่วมค่ะคุณพี่อ่าโปรที่เขียนว่าเป็นโปรไฟไหม้นะคะก็ สาขาปิ่นเกล้าสาขาสยามเข้าร่วมเข้าร่วมทุกสาขาเลยนะคะก็แจกกันไปเลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนข้อความด้วยนะคะคุณหนูเข้าร่วมทุกสาขาไปเลยนะคะเป็นไงคะพิเศษอ่ะมีคนอยากมาคุณพิลพรค่ะคุณพิลพรหนูตอบคุณพิลพรหน่อยค่ะ P I N นะคะ L A P O R N ค่ะคุณพิลพรนะคะ อ่าเดี๋ยวให้แอดมินช่วยตอบนะคะ คุณสตานันบอกว่าคุณหมอสวยมากขอบพระคุณค่ะ อย่าลืมแวะมาเจอหมอด้วยนะคะจะได้สวยเหมือนกันนะคะ อ่ะทีนี้เราจะมาต่อกันที่ คุณสุโยโย่เดือนหน้ามาเจอกันมาทำตานะคะมาทำใต้ตามาทำใต้ตาได้เลยนะคะ โปร เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โหมีไหม SuperLift มีไหม Angel มีหลายโปรเลยค่ะคนไข้ตอนนี้โปรดุเดือดมากนะคะ วันอาทิตย์เจอกันวันเสาร์นี้หมอเข้านะคะพรุ่งนี้ใครอยากมาทำสวยมาเจอกันที่ปิ่นเกล้าค่ะที่ปิ่นเกล้าดีมากเลยนะคะก็คือว่าร้านเราแยกตัวออกมานะคะไม่ไปปะปนกับใคร อยู่ริมถนน มีลานจอดรถ จอดเสร็จเดินเข้ามาทำได้เลยนะคะพอหลังจากที่เราจอดรถเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะโดนรังสี ยู วี ฆ่าเชื้อก่อนค่ะ แล้วเราก็เหยียบเข้าคลินิกพอดีนะคะ คนไข้ก็จะปลอดเชื้อพอดี คนไข้ขำนะคะ ก็คือลานจอดรถเราไม่มีหลังคานั่นเองนะคะ <laughs> มุกนี้ชอบไหมคะ <laughs> มุกฆ่าเชื้อด้วยรังสี ยู วี อันนี้มุกใหม่นะคะ เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นะคะ ก็หลังจากที่โควิดกำลังมานะคะ เราก็เลยคิดมุกใหม่ได้ คือมุกฆ่าเชื้อด้วยรังสี ยู วี ค่ะ หลังจากคนไข้จอดรถใช่ไหมคะ แดดมันก็จะแผดเผาเชื้อนะคะ หมดเลยก่อนที่คนไข้จะเดินเข้าคลินิก ร้านหมอก็สะอาดพอดี <laughs> คนไข้ขำไหมขำเนาะหมอว่า คนไข้บอกคนอะไรคุยคนเดียวขำคนเดียว มา วันเสาร์อยู่ปิ่นเกล้าค่ะ อย่าลืมจอดรถที่ลานจอดรถนะคะ แล้วก็เดินตากแดดมานิดนึง เพื่อให้รังสี ยู วี เนี่ย มันฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสนะคะ เกลี้ยงพอดีนะคะ โดนแค่สิบวินะคะ เชื้อก็ตายแล้วค่ะ <laughs> คุณน้องมาแล้วค่ะ มีคนขำมุกหมอแล้วนะคะ รู้สึกดีใจมาก นึกว่าจะแป๊ก <laughs> นึกว่ามุกจะแป๊กนะคะ คนไข้สรุปไม่แป๊กนะคะ มีคนไข้ขำค่ะ อย่างน้อย อย่างน้อยปล่อยมุกไปนะคะ ขำหนึ่งคนก็รู้สึกดี <laughs> จองคิวได้เลยนะคะ หรือว่าสะดวกก็ walk in มาได้เลยนะคะ ช่วงนี้คนไข้น้อยนะคะ ก็หลังจากที่ทุกคนไปเที่ยวสงกรานต์มาแล้วกรอบใช่ไหมคะ เราแจกโปรค่ะ นิวลามิสนะคะ ฟิลเลอร์นะคะ แจกให้เลย สี่พัน บาทนะคะ ทุกสาขาจัดไปนะคะ ใครที่อยากได้โปรไลฟ์สดโอนจองด้วยนะคะ โอนจอง หนึ่งพัน นะคะ แอดมินรอแล้วนะคะ อ่า หนูทักไปหาพี่แค่บางเวลาด้วยค่ะ เดี๋ยวให้แอดมินทักหานะคะ ไม่ได้มีฝ่าย อันนี้เป็นแอป แอปไฝใต้ตานะคะ แอปไฝใต้ตา ดูแปลกดีไหมคะคนไข้ <laughs> เล่นแอปนี้ที่ไรต้องมีคนทักนะคะ แอปไฝใต้ตานะคะ หมอชอบนะคะ มันดูแบบแปลกตาดีนะคะ เหมือนเวลาเขาแต่งหน้าแล้วก็จุดไฟไปเม็ดนึง อันนี้เราจุดมาสองจุดเลย <laughs> เป็นคนตลกนะคะ แอปไหนดูแล้วดูฮาก็จะเอาแอปนั้นนะคะ ตลกไหม ลูกหมอเขาพูดประโยคเดียวกับหมอบ่อยมากเลยค่ะ ลูก ลูกหมอคนนึงก็หกขวบแล้วนะ คนนึงสามขวบ ตอนนี้คุยเก่งมากนะคะ นึกว่าไฝ <laughs> คุณสุโยโย่บอกนึกว่าไฝนะคะ ไม่ไฝค่ะ อันนี้เป็นแอป อันนี้เป็นแอปนะคะ ใส่แอปมานะคะ สี่พัน ทำอะไรบ้างนะคะ ก็ฟิลเลอร์ได้ ใส่ร่องแก้มได้ แก้มส้มได้ หรือว่าเราจะเอามาใส่ ใส่ตรงไหนดีอะ คางเหรอ ใครอยากใส่ตรงไหนใส่ได้เลยนะคะ มีโปรนิวลามิสลดให้เหลือ สี่พัน จัดไปนะคะ ลดพิเศษ ใครมีปัญหาร่องแก้มนะคะ ใส่ได้แก้มตอบเนาะ แต่ถ้าแก้มตอบก็เอาโปร สาม ซี ซี หมื่นได้ แต่ถ้าใครงบน้อยนะคะ ก็มาทำฟิลเลอร์ไปก่อนนะคะ คุณสุภาวดีบอกว่าตอนนี้คุณหมอสวยกว่าเดิมนะคะ โอ้โห ขอบพระคุณนะคะ แล้วก็โบท็อกค่ะ ที่อื่นเขาขายกัน สามสี่ พัน เราเหลือ สองพันห้าร้อย จัดไปนะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาทก็สวยได้แล้วนะคะ ใครที่กำลังคิดว่าจะไปฉีดโบท็อกนะคะ แวะมาที่อทิตาคลินิกเลยนะคะ โบท็อกแท้ได้รางวัลการันตีมากมายนะคะ ฉีดแล้วตึงด้วยนะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เห็นไหมคะว่า สองพันห้าร้อย ก็สวยได้แล้วนะคะ ฉีดปากปกตินะคะ ก็ประมาณ หนึ่งซีซีนะคะ แต่ถ้าอยากได้แบบ bubble เลยนะคะ bubble ก็บนหนึ่งล่างหนึ่งได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าโปรเยอะอีกแล้วนะคะ หมออยู่ปิ่นเกล้านะคะ แล้วก็พุธพฤหัสนะคะ ก็อยู่ที่สยามสแควร์นะคะ คุณเอ สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดีค่ะ คุณกิฟต์ทำ fox eye ไปแล้วจะร้อยไหมแบบไหนดีคะ เข้ามาเจอหมอเลยค่ะ คนไหนที่เป็นคนไข้เก่านะคะ ไม่ต้องดูโปรมาจากบ้านก็ได้นะคะ เดี๋ยวหมอเลือกโปรแกรมที่เหมาะกับใบหน้าให้ไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็ส่วนลดส่วนแถมจัดให้แน่นนะคะ confirm ว่าจัดแน่นนะคะ ช่วงนี้แน่นมาก เพราะว่าเข้าใจนะคะ ว่าไปเที่ยวสงกรานต์มากรอบกันแล้วใช่ไหมคะ กรอบกันแล้ว แล้วก็สวยหลักพันนะคะ ไหมไดมอนด์ค่ะ ไหมไดมอนด์นะคะ ก็เส้นละพันนะคะ ส่วนใครที่อยากฉีดหน้าใสนะคะ ก็เป็นหน้าใสพาเซนต้าสวิตนะคะ ก็สิบเข็ม สองพัน บาท รักษาฝ้านะคะ ก็จะเป็นตัวฉีดรักษาฝ้าได้ด้วยนะคะ ทำให้ฝ้าจางนะคะ สิบเข็มแค่ สองพัน บาท โปรสิบเข็มเลย โปรดุเดือดมากนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่มีเครื่องทำหน้าแนะนำนะคะ ว่าควรซื้อนะคะ เครื่องทำหน้าคือใช้ดีมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาไลฟ์สดทำหน้าให้ดูอีกรอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหมอทำหน้านะคะ ทำบ่อยมาก <laughs> ทำบ่อยมาก เดี๋ยวก็ไฮฟูบ้าง เดี๋ยวก็เครื่องมินิไฮฟูบ้าง เดี๋ยวก็ทำทรีทเมนต์หน้าบ้างนะคะ ทำกันเข้าไปไม่สวยให้มันรู้ไป <laughs> เห็นไหมคนไข้มีหมอทำหน้าเป็นเพื่อนนะคะ มีโปรร้อยไหม mini facelift ห้าพันด้วยนะคะ ใครอยากได้โปรไหมนางฟ้า ห้าพัน แล้วก็มีไหมไลโป สี่เส้น สี่เส้น ห้าพัน นะคะ Fox Eye มีโปรนะคะ เอ่อ Fox Eye Basic หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มีโปรนะคะ มีโปร
อืม เออก็ได้ก็ตามนั้น
คุณกัญญามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวหมอประเมินให้นะคะ
มันคือ
เห็นไหม โปรเยอะ
สอง แต่ไหนแต่ไร ก็ไม่รู้ว่ามัน
เดี๋ยวไล่อ่านก่อนนะ
โอเคแค่นี้พี่น้องของมันเฉยแล้ว
มาใครพอดีว่าใครที่พิมพ์มาแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าตัว Facebook มันจะกรองออกด้วยนะคะถุงใต้ตาเราสามารถฉีดฟิลเลอร์ได้นะคะเรามีฟิลเลอร์เรามีไหมน้ำข้อดีของตัวไหมน้ำก็คือว่าตัวไหมเนี่ยมันจะยกหน้าได้เติมเต็มได้ Diamond Pro เส้นละพันค่ะ ถูกมากนะคะเส้นละ หนึ่งพัน บาทนะคะข้อดีก็คือว่ามันจะกระชับเก็บกรอบแล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยดูเข้ารูปสวยงามมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็คอนเซปต์ใหม่ของที่อทิตาคลินิกจะแตกต่างจากที่อื่นชัดเจนตรงที่หนึ่งตัวเส้นไหมของเรานะคะก็จะมีการเคลือบนะคะ ตัว Growth Factor เพราะว่าตัว Growth Factor จะทำให้เกิดอะไรทำให้หน้าเนี่ยกระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนเยอะขึ้นเราก็แน่นขึ้นด้วยนะคะตัวไหมน้ำฉีดอยู่นานหนึ่งปีนะคะ แล้วก็เติมเต็มได้ด้วยนะคะก็จะสวยขึ้นอีกนะคะ พรุ่งนี้ใครที่สะดวกแวะมาเจอหมอนะคะที่ ปิ่นเกล้านะคะ คุณต้องนะคะสามารถฉีดซ้ำได้นะคะยิ่งฉีดยิ่งสวยยิ่งเด็กนะคะคนไข้ที่เป็นเคสรีวิวหมอเนี่ยมาฉีดสองอาทิตย์ครั้งเดือนละครั้งหน้าแน่นมากตอนนี้ผิวใสผิวละเอียดแบบตึงเปี้ยเลยนะคะผิวอะค่ะข้อดีคือมันจะได้ที่ผิว ผิวมันจะเหมือนเด็กคอลลาเจนจะผลิตเยอะขึ้นและทำให้หน้าคนไข้เนี่ยดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนเยาว์นะคะ ร้อยไหมอะมีโปร ห้าพัน ไหมน้ำก็มีโปร ห้าพัน นะคะทำสองอย่างก็หมื่นหนึ่งพอดีนะคะ ไหมน้ำเติมร่องแก้มได้ค่ะก็อยู่เป็นปีเลยนะคะกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็เติมเต็มได้ด้วยนะคะ ใต้ตาเหี่ยวนะคะเราก็แนะนำค่ะมีตั้งแต่ฉีดไหมน้ำ ห้าพัน ฉีดเนลมิดเนลมิดลดให้นะคะในไลฟ์นี้เหลือ สี่พัน นะคะหรือว่าเราจะฉีดตัวฟิลเลอร์เลสเทเลนก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะฉีดตัวนี้ก็ได้ค่ะจูวีเดิมนะคะใครที่อยากฉีดฟิลเลอร์ของจูวีเดิมนะคะก็จะมีโปรค่ะนี่เลยนี่คือฟิลเลอร์ของจูวีเดิมนะคะ มันก็ จะมีโปรอยู่นะคะเห็นไหมคะ สวยเป๊ะเวอร์นะคะ คุณเจเจนะคะเดี๋ยวรอโควิดหมดค่อยมาได้นะคะส่วนใครที่ไม่ได้ติดปัญหาอะไรก็แวะมาทำสวยได้เลยนะคะก็ สวยเติมได้แล้วก็สวยผ่อนได้เห็นไหมคะแล้วก็ถ้าใครมีงบจำกัดก็เวลามาเจอหมอเนี่ยบอกงบได้เลยนะคะว่ามีงบประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวช่วยดูให้ส่วนใครที่สะดวกก็แวะมานะคะมาสวยเติมได้กันนะคะเราค่อยๆมาเติมแต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยคอยมาเขาเรียกว่าใส่ไหมเพื่อเก็บกรอบหน้าไหมไลโปก็สวยนะคะ ห้าพัน บาทตอนนี้โปร ห้าพัน บาทมาแรงนะคะบอกเลยมาแรงมากนะคะอย่างเช่นการเก็บกรอบให้ดูคมดูชัดขึ้นเห็นไหมคะ แล้วก็เก็บเหนียง เนี่ยค่ะ เราเก็บกรอบให้มันดูคมดูชัดขึ้น แล้วเราก็เก็บเหนียงด้วย เห็นไหมคะว่าดูสวย แล้วก็เติมร่องแก้มยกมุมปากฉีดขอบปากได้ เนี่ย ฉีดยกหน้าแก้ม ยกหางตา ใครอยากจะทำตายกขึ้น เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปผ่าตัดแล้วนะคะ ทำตายาว ทำตายก เรามีโปรแกรมยกตาค่ะ โปรแกรม Fox Eye ของเรานะคะ ยกตายกกรอบหน้าได้เลย ตัวเก็บกรอบหน้าเราใช้ไหม Angel ได้นะคะ ห้าพัน นะคะ หรือว่าถ้าเรามีงบเยอะหน่อยเราก็ทำ Super Lift ได้นะคะ คนคุณแค่บางเวลานะคะ สามารถมาดูแล้วก็ทำพร้อมกันได้เลยนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาหลายรอบนะคะ คุณไตเติ้ลนะคะ ก็ถุงใต้ตาที่เหี่ยวนะคะ เติมฟิลเลอร์หายค่ะ เรามีโปรแกรมฟิลเลอร์นะคะ ก็นิวลามิส สี่พัน อ่า เลสเทเลน เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สองซีซี หมื่นห้าพัน นะคะ แล้วก็ส่วนถ้าเป็นตัวจูวีเดิมเนี่ย ก็โปรโมชั่นอยู่ของเราเหลือแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ที่อื่นขายกันซีซีละ หมื่นสามพัน หมื่นห้าพัน กันเลยนะคะ ของเราโปรดุเดือดมาก คุณขวัญตาล่องแก้มเราสามารถร้อยไหมได้ ฉีดไหมน้ำได้ หรือว่าเราจะใส่ฟิลเลอร์ก็ได้ค่ะ ขึ้นกับความสะดวกของคนไข้เลย ขึ้นกับงบที่จำกัดของคนไข้ด้วยนะคะ ถ้าคนไข้มีงบจำกัดเท่าไหร่ก็บอกได้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ย พรุ่งนี้มาเจอกันที่ปิ่นเกล้านะคะ ทัก inbox เลยค่ะ คุณต้อมนะคะ คุณจิต จิต จิตจะ จิตเจริญต้อมนะคะ หนูทักหาพี่จิตเจริญหน่อยค่ะ เดี๋ยวให้น้องแอดมินทัก inbox เข้าไปหาด้วยนะคะ ก็ทัก inbox เข้ามาเลยนะคะ ใครที่จะมาเจอหมอพรุ่งนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ย เราสามารถโอนจองโปรไว้ได้นะคะ คุณวิไลลักษณ์บอกว่าฉีดไหมน้ำกับร้อยไหม SuperLift ไปหนึ่งปีแล้วใต้ตาไม่มีริ้วรอยเลยอยากไปอีก อยากไปอีกเห็นไหมคะ นี่คนไข้เข้ามา confirm เองเลยนะคะว่าทำไปแล้วหน้าเด็กตึงดีนะคะ แล้วก็พื้นที่ใต้ตาหลายๆคนน่ะ น่าจะเป็นปัญหาเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่แก้ยาก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฉีดไปชอบเป็นก้อนนะคะ อ่าคุณดาจันนะคะ ก็เรามีสี่สาขาค่ะ สยามปิ่นเกล้า ศรีนครินทร์ แล้วก็คริสตัลรามอินทรา ร้อยไหมไรโปนะคะ ปกติพอทำเสร็จก็จะเริ่มเห็นผลในทันทีอยู่แล้วนะคะ คุณขวัญตาบอกว่าตัวจริงคุณหมอเป๊ะมากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เป็นคนถ่ายรูปไม่ขึ้นนะคะ ในกล้องมันจะดูแปลกๆนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยเหมือนตัวจริง สวัสดีคุณวราพรนะคะ คางหมอนุ่นเสริมหรือเปล่านะคะ คางสวย ฉีดเอาค่ะ อันนี้ฉีดไหมน้ำมานะคนไข้ ให้ดูกรอบหน้าด้วย อันนี้ฉีดมาทั้งหน้าเลยนะคะ ใครที่อยากเข้ามาปรับรูปหน้ากับหมอก็แวะมาเจอหมอได้เลยนะคะ ปกติปิ่นเกล้าหมอเข้า ถ้าคุณลุงพรสะดวกพรุ่งนี้มาได้เลยนะคะ เข้าอาทิตย์จันทร์อังคารศุกร์ค่ะ แล้วก็ วันเสาร์นี้เข้าด้วยนะคะ วันเสาร์นี้เข้าด้วย ให้ดูหน้าหมอก่อน
น้องปอก็บอกว่า ไอ้เรื่องเป็นการตามไป ที่ไป
ให้ดูกรอบหน้ากันชัดๆนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากทำเครื่องก็แวะมาทำเครื่องได้ด้วยนะคะ เรามีโปรแกรมไฮฟูค่ะ ลดราคาอยู่ด้วยนะคะ โปรเยอะ โปรดุเดือดมาก มีลูกค้าอยากทำโปรสี่ร้อยช็อต สี่พัน บาท เห็นไหมคะ สวยด้วยเลขสี่ก็มานะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ
ที่
แล้วก็ ที่คริสตัลไม่ได้เข้าค่ะ หมอเข้าที่ปิ่นเกล้าแล้วเข้าที่สยามนะคะ ฟิลเลอร์เรามีโปร สี่พัน นิวลามิสนะคะ แล้วก็เลสเทเลน เจ็ดเก้าเก้าเก้า จูวิเดิม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ของแท้รางวัลการันตีแน่นนะคะ ดูไหมคะ นี่นะคะ รางวัลเพียบนะคะ เยอะนะคะ น้าปางน้าปางแวะมาเลย ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ร้านเราย้ายมาอยู่ริมถนนแล้วนะคะ ก็จอดรถริมถนนแล้วเข้าได้เลยนะคะ โบท็อกกรามนะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ร้อยยู ห้าพัน บาทของฮูเกลค่ะ ถ้าชอบนาโบตะ เรามีโปรนาโบตะ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีของแถม หก รายการก็คือเอาเป็นแฟต หก เข็มเลยก็ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าโปรเยอะมาก จะโชว์นะคะ โชว์หลายอย่าง นี่ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแคตตาล็อกของตัว จูวิเดิมนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น Y Cross Collection นี่นะคะ เราใช้จูวิเดิมรุ่นนี้นะคะ คนไข้ มันจะแตกต่างจากพวก Ultra กับ Ultra Plus นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้จะเป็น Y Cross เขาเรียก Y Cross Collection ก็คือเป็นรุ่นท็อปของเขานั่นเอง ฟิลเลอร์ปากเรามีตั้งแต่เกาหลี มา สวีเดนมาอเมริกานะคะ ช่วยเขาจะฉีดสวยคนละแบบขึ้นอยู่กับคนไข้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่คนไข้มี แล้วก็ขึ้นอยู่กับความต้องการว่าอยากได้ปากแบบไหนนะคะ ก็จะได้เลือกเลือกรุ่นให้มัน match กับความต้องการนะคะ คริสตัลราคาเท่ากันค่ะ แล้วก็จะมีส่วนลดที่คริสตัลให้เพิ่มด้วย แล้วก็มีส่วนแถมที่คริสตัลปาร์คเพิ่มด้วยนะคะ สะดวกวันไหนนะคะ ทัก inbox เข้ามาเลยนะคะ คนไข้ คุณนุ้ยนะคะ ถ้าชอบแบบเบาๆหน่อยใช้ของเกาหลีได้นะคะ จัดโปรอยู่ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ไหมน้ำช่วยแก้ปัญหาใต้ตาคล้ำฉีดและเห็นผลเลยนะคะ ว่าใต้ตาเนี่ย ขาวแล้วก็ใสขึ้น ร่องแก้มเติมเท่าไหร่ โปรไปเลยค่ะ คุณลุงทิพย์ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้เราสวยเลขสี่กันนะคะ สวยเลขสี่กันนะคะ ก็ สี่พัน บาทราคาพิเศษนะคะ แล้วก็สำหรับสมาชิกที่สะดวกนะคะ ก็แวะมานะคะ มาที่สาขาปิ่นเกล้าได้นะคะ พรุ่งนี้หมออยู่ที่ปิ่นเกล้านะคะ คลินิกเปิดบริการทุกสาขาแล้วนะคะ แล้วก็ของแถมแน่นเอียดนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ของแถมแน่นเอียด เพราะเราเข้าใจอีกแล้วนะคะ ว่าคนไข้ไปเที่ยวมานะคะ ใช้เงินเยอะ ตอนนี้น่าจะกรอบกันแล้วนะคะ ใต้ตาเราใช้เกาหลีได้นะคะ ก็ สี่พัน บาทนะคะ ถ้าเป็นไหมน้ำก็ ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเลสเซเลนเนี่ยของสวีเดน เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณนุ้ยไปที่ซีคอนสแควร์ได้เลยค่ะ คุณหมอเก่งนะคะ คุณลุงทิพย์นะคะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ส่วนใครสะดวกสาขาไหนแวะไปได้เลย เพราะว่าหมอของเราเก่งทุกสาขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เราใช้ของแท้หมดนะคะ เพื่อนๆมั่นใจได้ แล้วก็โปรโมชั่นเราเยอะเวอร์นะคะ แล้วก็ดูกรอบหน้าของเราเป็นตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะว่าใครที่อยากหน้าเงาเงาวาวๆเรามาฉีดไหมน้ำได้นะคะ ไหมน้ำก็จะหน้าเงาแล้วก็วาวขึ้น ก็จะดีกว่าฉีดหน้าใสทั่วๆไปค่อนข้างเยอะบอกเลยนะคะว่าฉีดมาแล้วมันเหนือกว่าหน้าใสทั่วไปตรงที่มันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ทำให้หน้าเงาฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีเลยนะคะ อันนี้ confirm นะคะ ดูหน้าหมอเป็นตัวอย่างนะคะ เงาแวบเลย โอนจองพันเดียวเลือกโปรไหนก็ได้ใช่ค่ะ ยังไม่ต้องเลือกก็ได้นะคะโปร โบท็อกมีโปร สองพันห้าร้อย บาทค่ะ คุณพิมพัฒน์กิฟต์นะคะ ไปหาคุณพิมพัฒน์กิฟต์ด้วยค่ะ
โปรโมชั่นใช้ได้ทุกสาขา
ใช้ได้ทุกสาขาเลยนะคะ โปรโมชั่นใช้ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องแอดมินทักหานะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ทัก inbox เข้ามา กรอบหน้าใช้โบท็อกได้ ใช้ไหมก็ได้นะคะ ให้ดูตัวอย่างก่อน แล้วก็ให้ดูหน้าเงาเงาวาวๆของเรานะคะ สุชาตานะคะ ปกติหมอจะช่วยเลือกให้นะคะว่าคนไข้มีงบจำกัดด้วยไหม ถ้ามีงบประมาณเท่าไหร่หมอจะช่วย match เขาเรียกว่า match ค่าใช้จ่าย match ปัญหา แล้วก็ match กับตัวผลิตภัณฑ์ให้มันเหมาะสมกันมากที่สุดนะคะ
ระวังมันร่วงนะ มันลั่นนะ
ทำกับหมอได้ราคานี้เลยจ้า
มันนี่มัน
โอนจองนะคะ ถ้าจะทำกับหมอคนไข้ต้องโอนจอง หนึ่งพัน นะคะ โอนจอง หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็นัดวันได้เลยนะคะ
ร้อนเหรอ
แล้วก็ได้ของแถมด้วยนะคะ คนไข้ที่สนใจนะคะ ก็ทัก inbox เข้ามานะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราเจอกันนะคะ พรุ่งนี้เรามาเจอกันที่ปิ่นเกล้านะคะ ใครที่อยากทำสวยแวะมา ใครที่อยากจะปรับโครงหน้า ใครที่อยากจะดูดีขึ้น อยากปรับแต่งใบหน้าให้ดูสวยดูดีขึ้น ชอบหน้าแบบไหนบอกได้ ชอบแน่นเปรี้ยก็บอกได้ หรือว่าจะชอบแบบธรรมชาติก็บอกได้นะคะ คุณต้อมบอกว่าโอนจองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ก็สำหรับสมาชิกนะคะ ที่อยากให้หมอปรับแต่งใบหน้านะคะ ก็โอนจอง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็รับสเต็มเซลล์ ฟรีนะคะ สองเข็มนะคะ ระยะเวลาปกติเราก็ยืดให้อยู่แล้วนะคะ ทั่วๆไป หนึ่ง ปีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีอุบัติเหตุติดขัดอะไรเรายืดเวลาให้ด้วยนะคะ ทั่วๆไปเรายืดให้ไปถึง สอง ปีเลยนะคะ คนไข้ มั่นใจว่าใน สอง ปีนี้คนไข้ต้องได้ทำหน้าบ้างแหละนะ ต้องได้ทำอะไรบ้างแหละ ภายใน สอง ปีอย่างน้อยต้องมีฉีดโบท็อกซ์บ้างนะคะ คนไข้ แล้วก็เดี๋ยวเราลากันไปแล้วนะคะ เจอกัน อันนี้ให้ดูตัวอย่างหน้าที่ทำมาแล้ว เกือบครบทุกรายการนะคะ ดูกรอบหน้า เราสามารถใช้โบท็อกซ์เก็บกรอบได้นะคะ แล้วก็ ฉีดยกหน้าทำหลายอย่าง ไหมกรามปกติโปร ห้าพัน ก็ทำได้นะคะ คนไข้ได้ สี่ เส้น ข้างละ สอง เส้นก็ลดกรามได้นะคะ คุณแหม่มนะคะ ปกติมันช่วยกันคนละแบบ มันต้องขึ้นกับหน้าของคุณแหม่มว่ามันเป็นยังไง ถ้ามันขาด เยอะอาจจะต้องใช้เป็นฟิลเลอร์ แต่จุดต่างๆเนี่ยหมอจะดูแลให้ คุณแตงโมทำพร้อมกันได้เลยค่ะ Make over นะคะ คุณแตงโมเข้ามาเจอหมอได้เลย ถ้าทำหลายๆรายการนะคะ เดี๋ยวจะประเมินให้เลยนะคะ อันนี้เป็นเคสแบบซับซ้อนนะคะ ถนัด ถนัดเคสซับซ้อน ถนัดแบบ Make over โมใหม่ออกมาเลยนะคะ พรุ่งนี้หมอเข้าปิ่นเกล้านะคะ ตอนเที่ยงมาเจอกันนะคะ ก็พรุ่งนี้เจอกันที่ ปิ่นเกล้านะคะ คุณแหม่มโอนจองมาเลยค่ะ คุณพัชชาร้อยไหมเก็บห้อย เก็บแก้มห้อยใช่ไหม ก็มีโปร ห้าพัน นะคะ มาโปร ห้าพัน ได้เลย ทัก inbox โอนจองได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมอลาไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ